เอาครับมาถึงแล้วครับ สุดจัดเลย กับการหาที่หมายลงนะครับ ตรงนี้นะฮะไม่มีพื้นที่ในการลง ไฟบังคับครับเอามาปรับปรุงพื้นผิวถนนนะครับท่านผู้ชม ถนนตรงนี้ครับ ต้องทำการรื้อแล้วก็สร้างใหม่ครับแคท 320GX ลงสัมผัสกับเมืองบุรีรัมย์นะครับ รถของ ป๋าแหลมนะฮะหรือว่าเสี่ยแหลมศักดิ์กิติวัฒน์นะครับ นี่ฮะท่านเจ้าของครับ มาด้วยกัน อ่ะมีแผนกคอยให้สัญญาณอยู่ครับ ขับลงโดยเสี่ยจุ้ยครับ ในกลุ่มของเทียนชัย 2526 ใช้เป็นสแกนเนียนะครับ410 แบกมาส่งฮะ หางกว้าง 3 เมตรเต็มเปี้ยเลย เป็นการผสมผสานนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็รูปโฉมของเขา body นั้นบอกว่าใกล้เคียงกับ 320 D2 ส่วนในเรื่องของหัวใจครับเป็นหัวใจใหม่นะฮะเครื่อง C 4.4 145 แรงม้าครับ ขอย้ำนะครับว่านี่คือถนนที่กำลังจะก่อสร้างครับตรงนี้ต้องได้รื้ออยู่แล้ว มีฝ่ายจราจรครับ เช็คความเรียบร้อยให้ อ่ะ เป็นหางปลาครับ ไม่มีสะพาน แหมลงนิ่มๆครับ เสี่ยจุ้ยฮะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของป๋าสมชาย ของใหม่ฮะ ไฟนะครับเป็นแบบ LED คันนี้ไม่มีกรอง pre-cleaner นะครับ ถึงแม้หุ่นเขาจะคล้ายๆกับ 320 D2 ครับ เป็นเรื่องของการผสมผสานนะฮะ body ครับใกล้เคียงกันแต่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีนั้น ยก Next Gen มาใส่ทั้งหมดเลย เครื่อง C 4.4 นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้า องกี 0.93 นะครับ ตัวปลายอาร์มนั้นสั้นกว่าตัว D2 ประมาณราว 30 เซนนะครับ เพิ่มแรงขุดขึ้นมา พอแก้จุดบอดในตรงนี้นะฮะ เครื่อง C 4.4 นะครับ บอกว่าประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ค่าเฉลี่ยครับอยู่ที่ราวประมาณสัก 12-14 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มีอยู่ 2 โหมดครับสำหรับการทำงาน นั่นก็คือโหมดกำลัง ตัว P นะครับ แล้วก็ โหมดแบบประหยัดก็คือโหมด smart นะครับ คันนี้ไม่มี eco ฮะ มาดูสัมผัสแรกของเขา มาลงงานตรงนี้แล้วครับผู้ชมมันตีป่า ขยายทางครับ ของเสี่ยแหลมนะครับศักดิ์กิติวัฒน์ ค่าตัวเขาอยู่ที่3 ล้านกลางๆนะฮะ ดาว 10% PM นี่บอกว่าเป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทครับ ถ้าเกิดว่าสนใจลองติดต่อสอบถามครับไปยังเมโทรแคท ใกล้บ้านท่าน แม่บุ้งกีแรกครับวิทย์เอาน้ำก่อน บุ้งกีเขามีรูนะครับ ถ้าเป็นเดิมทีนั้นไม่มีรู ตอนนี้เจาะรูมาให้ครับ เพื่อสร้างความแตกต่าง จากรุ่นพี่ รอบวงสวิงครับอยู่ที่ 11.07 รอบนะครับ เรามาดูขีดความสามารถในการขุดลึกนะครับ คันนี้ล้วงลึกสุดๆเลย อยู่ที่ราว6 เมตร 30ครับ แล้วก็ยกสูงสุดอยู่ที่9 เมตร 40นะครับ แน่นอนฮะ ยืดไกลกับยกสูงนี้เท่ากันครับ ไม่มีสายดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับ เอาละครับตลาดรถขุดที่ราคาไม่ถึง4ล้านนะครับตอนนี้กำลังเดือดเลย หลายคนกำลังจับตามองอยู่ครับมีค่ายใหญ่ๆลงมาโดดเล่นแล้วนะฮะเราให้สัมปยันตรงนี้ว่าต่ำ4นะครับ3.7 ล้าน 3.8 ล้าน 3.9 ล้าน 3.6 ล้าน 3.5 ล้าน หรือแม้กระทั่งราคารถขุดที่ไม่ถึง3ล้านนะครับก็มีมาแล้วนะฮะ ลองตัดสินใจดูครับ ถ้าเกิดว่ารักค่ายไหนชอบค่ายไหนนะครับ พามาดูการทำงานแบบนี้นะฮะหลายค่ายเหลือเกินในช่องเราครับ เรียบร้อยนะครับในคลิปนี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ